เป้าข้างตัวประกัน
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เป้าข้างตัวประกันนะครับ
ไม่ โดยปกติอะเราจะไม่เลือกเป้าข้างตัวประกัน เราไม่รู้ว่าลมลมกลางกับลมหน้าเป้ามามันจะเอาไปไหนเดี๋ยวมันหอบลมไปใส่ประกัน
อ๋อ เราก็ไปยิงเป้าไอ้นั่นก่อน
เราจะต้องยิงตัวที่ไม่มีประกันก่อน เหล็กชุดที่ไม่มีประกันก่อน เอาตัวรอดก่อน ทีเนี้ยพอเรารู้เรื่องเส้นเลงของลมใช่ไหม เราจะซัดประกันได้เลย
อืม โอเค
การตัดสินใจเอาประกันก่อน คือหายนะของเราเสมอ
โอเค
เอาพร้อมแล้วซัดเลย ยิงเลย
ตกหน้าเป้า
ตกหน้าเป้าเหมือนเดิม บวกเพิ่ม บวกเพิ่ม บวกฝาบนเพิ่ม เพราะโดบเราเก็บกลางวัน ตอนนี้มันชื้นด้วย เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องความชื้น เกือบโดนครับ เอาใหม่ครับ นิ่ง ๆ เข้ากลางเหล็กเลยนะครับ นิ่ง ๆ เข้ากลางเหล็กเลย แก้ลมเอาเองนะ แก้เรื่องลมเอาเองนะครับ Impact โดนขอบล่างนะครับ ตะกี้โดนขอบล่างนะครับ Impact โดนขอบล่างเหมือนเดิมตัวสุดท้าย เก่งมาก เก่งมาก ตั้งใจ ดีแล้ว ดีแล้ว Impact If you finish unload and show clear unload ครับ ดึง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 อ่า open chamber and safe ครับ
แป๊บนึงนะครับ เซฟแล้วครับ